ถ้าเดินผ่านข้าไปที่นั่น ข้าจะไม่ไยดีเจ้าอีก
ข้าจะไป BlitZ 9yin Thailand ภูมิใจเสนอ คัมภีร์เจ้ายุทธภพ หลายเดือนมานี้มีข่าวลือว่าชิ้นส่วนคัมภีร์เจ้ายุทธภพปรากฏขึ้น แปดสำนักใหญ่ต่างส่งคนออกตามหากันให้วุ่น แม้แต่ชาวยุทธเองก็ต้องการคัมภีร์นั้นเช่นกัน ว่ากันว่าคัมภีร์ถูกแบ่งออกเป็น9ส่วน แต่ละส่วนมีเคล็ดลับวิชาที่ต่างกัน ใครสามารถฝึกครบ9ส่วนก็จะได้เป็นเจ้ายุทธภพ ด้วยเหตุนี้ราชสำนักจึงมีคำสั่งให้องครักษ์เสื้อแพรสืบหาข่าวเกี่ยวกับคัมภีร์นั้น เพราะเกรงว่าหากมีคนฝึกเคล็ดลับนั้นสำเร็จ ก็จะเป็นภัยแก่ราชสำนัก หัวอิงเจ้าคิดว่าเราควรจัดการเรื่องนี้อย่างไง ข้าคิดว่าควรติดประกาศทุกเมือง หากใครมีเบาะแสเกี่ยวกับคัมภีร์หรือชิ้นส่วน มาแจ้งให้องครักษ์เสื้อแพรจะตอบแทนรางวัลให้อย่างงามค่ะ ดี ส่วนเจ้าเฟิงหลง ไปสืบหาเบาะแส ถ้าไม่ได้ความเจ้าไม่ต้องกลับมา ครับอาจารย์ โธ่เอ้ยทำไมต้องเป็นข้าด้วยวะเนี่ย ซวยอีกแล้ว เฮ้อ มีข่าวว่ามีคนหนึ่งฝึกหนึ่งในเคล็ดลับวิชาสำเร็จ ข่าวลือว่าเขาอยู่ที่นี่ ข้าต้องไปตามหาซะเลย นี่ท่านลุง เห็นใครที่พอมีฤทธิ์ผ่านปฐพีบ้างไหม ไม่รู้ไม่เห็นทั้งนั้นฟันปลอมอยู่ไหนวะหาไม่เจอ ขอบใจมากนะลุง ขอให้เจ๊งไวๆ อ้าวไอเด็กนี่ปากเสียจริงๆเลย นี่หลายวันก่อนข้าเจอคนแปลกๆมาพักที่โรงเตี๊ยมมังกรด้วยนะ เหรอ แล้วดูท่าเขาเป็นยังไงล่ะ ดูท่าทางจะมีวรยุทธ์พอตัวเลย แถมยังไม่ค่อยสุงสิงกับใครด้วย ข้าว่าเจ้าอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะ อ๋อ โรงเตี๊ยมมังกร ต้องใช่คนที่ข้าตามหาแน่ๆ
นี่เถ้าแก่ ที่นี่มีคนท่าทางแปลกๆมาพักหรือเปล่า
มีสิพนมพักอยู่ชั้น2ชอบไปกินเหล้าบนหลังคาค่าห้องไม่จ่ายมา2 อาทิตย์แล้วอ่ะจะเป็นเพื่อนเขาใช่ไหม
ไม่กินเหล้าดีๆแบบคนอื่นต้องไปกินบนหลังคา
ช่วยบอกเขามาจ่ายค่าห้องด้วยนะ
มันต้องใช่แน่ๆเลย
ฮึบย่อ
เจ้าสินะคนแปลกหน้าที่ชาวบ้านพูดถึง
ส่งคลิปวิชาเจ้ายุทธภพมาให้ข้าเจ้าจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว วิชาลับอะไรนั่นข้าไม่มีทั้งนั้นนะข้ามีแต่เหล้า โสด แม่ ชื่นใจ
ในเมื่อไม่ยอมให้ดีๆก็ต้องใช้กำลังแย่งเอา อย่าหาว่าข้ารุนแรง
เจ้าแน่จริงก็เข้ามาเลยน้องหมวกปีกกว้าง
ฮะ
โอ้ย
โอ้โหเข้าให้น้องหมวกปีกกว้างเหรอลุกขึ้นมา
ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ไม่เท่าไรน้อง จัดมาอีก
เดี๋ยวก็จัดชุดใหญ่ให้
โอ้ โอ้โอ้
นี่
โอ้โอ้รุนแรงเกินไป ข้าไม่มีวรยุทธ์อะไรทั้งนั้นนะ วันๆข้ามีแต่กินเหล้าร่อนเร่พเนจรจริงๆนะตัวเอง
ฮะ โอ้ยผิดคนเหรอเนี่ย ซวยจริงๆเลย ซวยจริงๆยังไงซะเพื่อเป็นการขอโทษเนี่ยให้ข้าเลี้ยงเหล้าเจ้าก็แล้วกันนะ
ข้านะแค่ออมมือให้เจ้าเท่านั้นละ
เหล้าไหนี้ ข้าขอดื่มให้เจ้า
ได้ดื่ม ชื่นใจแค่ไหเดียวอ่ะไม่เมาหรอก
ได้งั้นข้าจัดให้อีกไหดื่ม
ดื่ม ยกโซด เหล้าฟรี
รสชาติเข้าท่าดีเนี่ย
ดูเหมือนจะเมาแต่ไม่เมา
เจ้านี่ขี้โม้จริงๆเลยจัดอีกไหสิ
ดื่มรับคำท้าดื่ม ยกโซดคิดถึงเมียที่บ้านจริงๆเลย จากมาไกล หลายปี
ไหสุดท้ายแล้วนะ ข้าจะหมดตัวอยู่แล้ว กลับบ้านดีกว่า
เอา กลับซะแล้ว นะ ที่ไหนมีสาวๆมีไหมดีกรีมันลงไข่เมาแล้วอยากไปเที่ยว
ไม่มีแล้วคสช.เขากวาดหมดแล้ว
มีความสุข อยากจะไปเที่ยวอ่าง
<laughs>
ชี
หื่น
วิตช่วยด้วย
เจ้านี่มันหื่นเหมือนพระคลั่งเลย
จะไม่ไปกับข้าไง
ไม่ไป
ข้าจะไปเที่ยวคาราโอเกะก็ได้ เบอร์ลินกับซกคี เขาเปิดเป็นหุ้นส่วนกัน
เหรอ
ไปเปล่า
ไม่ไป
ลดราคาพิเศษเลย
<laughs> จะไปเถอะ ไม่ไปหรอก
สำหรับพวกเราข้ารู้จักเขาเพื่อนกัน
ไม่ต้องมาชวนหรอก ข้าหมดตูดแล้วไปเถอะ
ไป
นี่เจ้ารู้ไหม ข้าแต่ไม่อยากทำงานนี้เลยเอาหายไปไหนอีกแล้ววะ
อยู่นี่อยู่นี่
ฮะ หายอีกแล้ว
เมาแล้วพูดมากจริง
โอ้ข้าน่ะ รู้สึกถึงลางไม่ดีเกี่ยวกับภารกิจนี้เจ้ารู้เปล่า อ๋อเอาหายอีกแล้วอยู่นี่อีอ้วกแม่งเลย
อยู่นี่เว้ยเอาเต็มหัวกูเลยโอ
อ้วกใส่แม่งเลย
้ สกปรกจริงๆเลยมึงเนี่ย
โล่งโล่งเลย
ไปเลยมึงจะไปไหนก็ไปเลยชิวเมาแล้วอ้วกใส่หัวกู
สะใจ ไม่เมาซะหน่อยเจ้านั่นแหละที่เมาน่ะ
ไปเลยมึงชิวไป <laughs> สะใจมึงสดชื่นไหมล่ะ
เจ้าแกล้งข้าเหรอข้าไม่ได้เมา
เอ้ย
เมื่อคืนข้าอ้วกใส่หัวท่าน ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่เจ้าว่าจะทำไงต่อไปตามข่าวลือกันเหรอ
อายจุงเบย ใช่เป็นเบาะแสเดียวที่ข้าเชื่อถือแต่ดูเหมือนข้าไล่ตามก้าวหนึ่งเสมอว่าแต่เจ้าชื่ออะไรข้าชื่อหวังเฟิงหลง
ข้าแซ่หวงนามจินลี่
ดูจากหน้าท่านคงแก่กว่าข้าข้าเรียกท่านว่าพี่ใหญ่ก็แล้วกัน
เอา มาหาว่ากูแก่อีก เอาพี่ใหญ่ก็พี่ใหญ่
ทำไมพี่ใหญ่ถึงไม่ฝึกวรยุทธ์ล่ะ
ข้าไม่อยากฝึกหรอกมันยุ่งยากข้าชอบพเนจรชมนกชมไม้
อ๋อ ข้าอยากจะเป็นอย่างท่านบ้างแต่กลับทำไม่ได้
เจ้าก็ออกจากเสื้อแพรนั่นสิแล้วก็มาท่องยุทธภพกับข้านี่
คงทำไม่ได้หรอก เจ้าสำนักมีบุญคุณต่อข้าข้าต้องตอบแทนเขาคงต้องฝากพี่ใหญ่เที่ยวเผื่อข้าแล้วล่ะ
<laughs> ได้ แล้วข้าจะเที่ยวเผื่อเจ้าก็แล้วกัน แล้วเจ้าจะไปไหนต่อล่ะเฟิงหลง
คนส่งข่าวบอกว่าคนที่ข้าตามหาเดินทางไปที่เมืองจินหลิงข้าคงต้องไปที่นั่นแหละ
เมืองจินหลิงที่นั่นนะบ้านเกิดข้าเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปข้ารู้จักดีเลยล่ะ พอดีจังเลย
ขอบคุณพี่ใหญ่
ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณมาก
เมื่อวานเนี่ยข้าได้หวยจากหมอดูมาไปซื้อนะ พลาดไปตัวเดียวเอง น่าเสียดายจริงๆกูเห็นมึงพูดอย่างนี้ทุกงวดน่ะหมอดูที่ไหนวะหมอริวจิตสัมผัสนะเอาพลาดพิง
เถ้าแก่เอาชาเขียวลังนึง
แม่จ๋าหนูกินจนจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะแม่
กินกินไปเถอะลูก ใกล้ได้รถสปอร์ตมาขับแล้วนะ
มายืนเช็คไทม์ไลน์ นี่ประกาศนี่เขียนว่าไงอะข้าอ่านไม่ออกเจ้านี่มันโง่จริงๆเลยเขาเขียนว่าใครที่แจ้งข่าวหรือนำคัมภีร์เจ้ายุทธภพไปให้องครักษ์เสื้อแพรเขาจะตบรางวัลให้อย่างงามอ๋อขอบใจมากขอบใจมาก กูไม่น่าติดกาวตอนเรียนเลย ทำไมต้องให้กูกินแอปเปิลด้วยวะ นี่ ข้าได้ข่าวว่าแปดสำนักใหญ่น่ะส่งคนออกตามหาคัมภีร์เจ้ายุทธภพกันให้วุ่นวายเลยนะตอนเนี้ยเหรอ แล้วสำนักปประมุขมาด้วยป่ะ
ประกาศนี่เป็นขององครักษ์เสื้อแพรนี่ แถมยังมีคนสำนักอื่นด้วย ข่าวกระจายไปไวมากนี่ ข้าเองก็ชักอยากจะตามหาวันพีซเอ้ย คัมภีร์ลับนั่นน่ะกับเขาบ้างแล้วล่ะ <laughs> ท่านไม่มีวรยุทธ์พี่ใหญ่ ถ้าคงโดนฆ่าตายก่อนใครแน่เลย <laughs> เจ้าเด็กนี่ปากเสียจริงๆเลย นายหญิง ข้ามาแล้ว
งานที่ข้าให้ไปทำน่ะ ถึงไหนแล้ว
ข่าวกระจายไปเร็วมาก 8 สำนักใหญ่ส่งคนจำนวนมากออกตามหาคัมภีร์ การป้องกันหละหลวม นี่เป็นโอกาสของพวกเรา
ดี ข้าแฝงตัวอยู่ที่นี่เพื่อโอกาสนี้ มีอีกเรื่องที่จะให้เจ้าทำ จัดการศิษย์เอกองครักษ์เสื้อแพรนั่นซะ อย่าให้พลาดเชียวล่ะ ฝีมือมันร้ายกาจนัก ถ้าไม่รีบกำจัดจะเป็นภัยแก่เราภายหลังแน่
ข้าไม่เคยทำงานล้มเหลวอยู่แล้ว ขอตัวก่อน
击鼓击堂，永月永兵，渡过春草，我独难行。
ทำไม ข้ารู้สึกถึงลางร้าย นี่จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
孙子中，平陈于宋，故我已归，有心有愁。愿居远处，愿丧骑马，欲以求之
ข้ารอเจ้าอยู่นะ
于林
เฟิงหลง
之下。此生皆。